เฮ้ยแอดเอ้ย เอ๊ะ เฮ้ยมึงกดทำไมวะ รู้ว่ามึงมีปัญหาของข้อมือปะ ฮะ มีปัญหาข้อมือเหรอ บอกกูกูจะตัดทิ้ง อ้าวไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้วกูกลัวเสียของโอ้ย กดแม่งเอ้ย มึงเล่นจำบาเมียงูกูอยู่ไอ้สัตว์โดฮะ มึงคิดว่ามึงเล่นจำบาเมียงูกูไอ้เหี้ย เอาเออเอาแอดเอ้ยเอาเซิร์ฟเอา โอ้เอามึงคิดอะไรอยู่แอด มึงดูมันแบนกู
อีแหม่มขายหีมาลีลูกกระตุกแหม่ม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 
โอ้
User left your channel.
กัน มึงนินทากู
ไอโดไอโด ไอโดไอโด
ไอแมนมีคนนินทาพี่
ไอโดไอโด
ไอโดพี่ไอโด
โหดเกินไปแล้วกูขอแกล้งหน่อยแล้วกัน
เอ้าแล้วเกมแม่งซีซั่นโคตรนานไอ้เหี้ย เฮ้ยแอดเอ้ย เอ๊ะ
เตยอีแหม่ม
มันเก่งอ่ะมึงเจอกูปะไหลลูกกะลีทำเป็นโดเนททำเล่นอะไรควายมึงเล่นเก่งมากมั้งไอ้ควายไม่รู้ไอ้เด็กก็อตซีเฮลที่อะไรน่ะ
User joined your channel.
โดนตีนะกอก
โอ้กูเปลี่ยนโดเนทแป๊บนึง กูรำคาญว่ะกูจะ
มาลีหน้าหีลูกอีแหม่มหน้าหอยเกิดมาเส้นหมอยไอเหี้ยห้อยหน้าหี
ใส่เป็นกรเลยนะไอ้ลุยกะลี แม่มึงเป็นชินะมันจรไง ใส่กูเป็นกรเลย แม่มึงอะนายหีเกิดมาจากเส้นหมอย เกิดมาจากเส้นหมอยไอ้เหี้ย วิ่งไปได้เอาวะ เอ้ากูยิ่งพูดมึงยิ่งกดกูยิ่งพูดมึงยิ่งกด เอ้า ถ้ากดถึง 2,500 กูฆ่าตัวตายตรงนี้น่ะแค่นั้นแหละ มึงลองดูดิไอแมนมึงบอกมันดิ
บอกว่าพี่
ให้กดถูกใจ
ถ้าไม่กดถูกใจพี่มารีจะฆ่าตัวตายตอน
ลูกกะลีลูกกะลีไอ้ลูกกะลี
เลุย ฆ่ากับแม่มึงอ่ะฆ่าพ่อแม่มึงแหละครับฆ่าพ่อแม่มึงแหละครับฆ่าพ่อแม่มึงอ่ะครับ โอ้แตกโอ้เซิร์ฟ
พี่มาลี พี่จังไม่กด
โอ้ไอ้เฮียเอ้ย 2,000 ละเอาแล้วเอาเมื่อกี้ยังถูกใจ900เอา ประเทศไทยนี่มันกิ้งก่าเปลี่ยนสีจริงเนาะ
พี่มาลีพี่จังไม่กด
เจ็บแม่ ประเทศไทยนี่กิ้งก่าเปลี่ยนสีดีจริงๆเนาะครับ เออ เนาะแม่งเลย ไอ้ที่โดมมึงดูไว้ มึงดูไว้ มึงอาจจะเป็นรายต่อไปกูไปหามึงแน่
ใจเย็นพี่ใจเย็น